นิขันตสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระวังคีสะอยู่ที่อัคคาลวะเจดี เขตเมืองอาลวี กับท่านพระนิโคตกัปปะผู้เป็นอุปชายะ ก็สมัยนั้นท่านพระวังคีสะยังเป็นภิกษุใหม่บวชได้ไม่นาน ถูกใช้ให้เฝ้าวิหาร ครั้งนั้นแล สตรีเป็นอันมาก พากันประดับประดาร่างกายสวยงาม เข้าไปยังอาราม เที่ยวดูที่อยู่ของพวกภิกษุ ในขณะนั้น พระวังคีสะเกิดความกระสันขึ้น ความกำหนัดจึงรบกวนจิตของท่าน เพราะได้เห็นสตรีเหล่านั้น ลำดับนั้น ท่านพระวังคีสะมีความคิดขึ้นว่า ไม่เป็นลาภของเราเลย ไม่ใช่ลาภของเราเลย เราได้ชั่วเสียแล้ว เราไม่ได้ดีเสียแล้ว ที่เราเกิดความกระสัน มีความกำหนัดรบกวนจิตใจเรา เหตุที่จะให้คนอื่นช่วยบรรเทาความกระสัน ยังความยินดีให้เกิดขึ้นแก่เรา ในเพราะความกำหนัดที่เกิดขึ้นนี้ เราจะได้แต่ที่ไหน อย่ากระนั้นเลย เราพึงบรรเทาความกระสันเอง ยังความยินดีให้เกิดขึ้นแก่ตนด้วยตนเองเถิด ในการครั้งนั้น ท่านพระวังคีสะก็บรรเทาความกระสัน และยังความยินดีให้เกิดขึ้นแก่ตนเองได้ จึงกล่าวคำเป็นคาถานี้ในเวลานั้นว่า วิตกทั้งหลายเหล่านี้เป็นเหตุให้คะนอง ซึ่งเกิดมาแต่อกุศลธรรม ย่อมแล่นมาสู่เราผู้ออกจากเรือนบวช แบบคนผู้ไม่มีเย่าเรือนหนอ บุตรของคนชั้นสูงทั้งหลาย ผู้มีฝีมืออันเชี่ยวชาญ ศึกษาดีแล้ว ทรงธนูไว้มั่นคง พึงทำคนที่ไม่ยอมหนีตั้งพันตั้งพันให้กระจัดกระจายไปโดยรอบ ฉันใด ถึงแม้ว่าสตรีมากมายยิ่งกว่านี้จากมา สตรีเหล่านั้นก็จะเบียดเบียนเรา ผู้ตั้งมั่นแล้วในธรรมของตนไม่ได้เลย ฉันนั้น เพราะว่าเราได้ฟังธรรมที่เป็นหนทางนำไปสู่พระนิพพานนี้ ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์แล้ว ใจของเรายินดีแล้วในธรรมที่เป็นหนทางนำไปสู่พระนิพพานนั้น แน่มารผู้ชั่วร้ายถ้าท่านยังดึงดันจะเข้ามาหาเราผู้อยู่อย่างนี้ แน่มฤตยุรา เราจะทำวิธีลี้ลับโดยไม่ยอมให้ท่านเห็นหนทางของเราได้เป็นอันขาด ดังนี้